คาเฟ่เครื่องบินโดยสารที่ไหนๆก็มี แต่คาเฟ่เครื่องบิน VIP ส่วนตัว ตอนนี้มีแค่ลำเดียว คือลำนี้เลย
เครื่องบิน VIP Private Jet แบรนด์ Gulfstream เครื่องลำนี้นำเข้ามาจากต่างประเทศ มีใบอินวอยซ์นำเข้าเสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมทีมที่ปรึกษาติดตั้งประกอบอย่างมืออาชีพ สำหรับสถานศึกษาสถาบันใด สนใจที่จะนำไปทำเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร สามารถทักมาพูดคุยส่วนตัวได้ เรามีราคาพิเศษให้สำหรับสถานศึกษาโดยเฉพาะ พร้อมอุปกรณ์ของแถมอีกหลายรายการ และนี่คือตัวอย่างเครื่องบินที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย และอยู่ยืนยาวมายาวนานกว่า 10 ปี เป็นที่สะดุดตาให้กับผู้ที่สัญจรขับรถผ่านไปมา สามารถสร้างแลนด์มาร์คจุดเช็คอินให้กับธุรกิจของท่าน